สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยวันนี้นะครับวันที่ 2 มิถุนายนก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ทางตะวันออกของทางยูเครน โดยมีจุดสำคัญอยู่ 3 จุดที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเรามาเริ่มต้นกันที่ภูมิภาคโดเนตทางตอนใต้กันก่อนครับท่านผู้ชมจะเห็นแถบสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ในมาอินกา มาอินกาเนี่ยเป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับที่มีการสู้รบอย่างหนักระหว่างทางรัสเซียและก็ทางยูเครน โดยทางรัสเซียนะครับพยายามลุกพื้นที่ที่เหลือในมาอินกา และทางยูเครนเนี่ยก็พยายามสกัดกั้น สุดความสามารถครับ โดยการรบในมาอินกานะครับเกิดขึ้นแบบช้าๆ ค่อยๆลุกคืบ และส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝั่งรัสเซียที่ค่อยๆลุกคืบไป ส่วนทางยูเครนนะครับก็มีการโจมตีสกัดกั้น รวมถึงพยายามโจมตีแนวหลังของทางรัสเซีย แต่สถานการณ์ในมาอินกาในปัจจุบันเนี่ยทางรัสเซียก็ค่อยๆลุกคืบเข้าไปโดยจุดที่ 2 ครับอยู่บริเวณทางเหนือของบักมุตก็คือเมืองซีเวิร์ดครับ โดยเมืองซีเวิร์ดนะครับก็กำลังถูกปิดล้อมคล้ายๆกันกับเมืองบักมุตทางรัสเซียมีการลุก 3 ทิศทางครับทางใต้ทางตะวันออกแล้วก็ทางเหนือรวมไปถึงเพิ่งมีข่าวออกมาในช่วงวันที่ 2 มิถุนายนก็คือว่าทางรัสเซียนะครับสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมครับที่หมู่บ้านสไป หมู่บ้านสไปนะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่ส่วนหน้าของการสู้รบในแนวปะทะชั้นหน้าสุดของทางยูเครนและก็รัสเซีย ทางรัสเซียนะครับพยายามเข้ายึดหมู่บ้านสไปหลายครั้ง และตอนนี้ครับมีการรายงานว่าทางรัสเซียเนี่ยได้มีการขยับเข้ามาครับและยึดพื้นที่บริเวณหน้าหมู่บ้านรวมไปถึงบ้านอีกหนึ่งหลังได้สำเร็จ ซึ่งการเข้ามาควบคุมพื้นที่ของทางรัสเซียในครั้งนี้นะครับไม่รู้ว่าทางรัสเซียจะสามารถลุกไปต่อ หรือจะถูกทางยูเครนเนี่ย เข้ามาสกัดกั้นและผลักดันให้ถอยไป และอีกจุดหนึ่งนะครับใกล้ๆกับเมืองลิแมนโดยก่อนหน้านี้ครับจะเห็นว่าทางรัสเซียสามารถยึดพื้นที่ใกล้กับแม่น้ำออสคิลได้ และวันนี้ครับก็มีการรายงานออกมาว่าทางรัสเซียสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมครับบริเวณทางใต้ของเมืองลิแมน ซึ่งจุดนี้นะครับยังมีกองกำลังของทางยูเครนเนี่ยมีการตั้งรับครับใกล้ๆกับแม่น้ำออสคิลอยู่ ซึ่งเมืองริแมนนะครับทางยูเครนก็พยายามเข้าตีหลายครั้ง นับตั้งแต่ที่ทางยูเครนเปิดปฏิบัติการโต้กลับที่เกิดขึ้นในคาคีฟตั้งแต่ปีที่แล้ว แนวปะทะนะครับมาหยุดชะงักแถวแถวเมืองลิแมน เนื่องจากชัยภูมิการตั้งรับของทางรัสเซียเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ มีปราการธรรมชาตินะครับเป็นแม่น้ำอย่างแม่น้ำออสคิลรวมถึงมีภูเขาเป็นแนวกั้น จะเห็นว่าวันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบริเวณใกล้กับเมืองลิแมน ใกล้กับเมืองซิเวิร์สรวมไปถึงในมาอินกา แนวปะทะของทางรัสเซียนะครับเริ่มมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น พร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าทางยูเครนเนี่ย อาจจะเปิดปฏิบัติการทางตอนใต้ อาจจะมีการเข้าตีแถวแถวมาริอูโป โดยสถานการณ์ทางตะวันออกของทางยูเครน ปัจจุบันเนี่ยก็มีการปะทะกันหลายพื้นที่ ระหว่างรัสเซียกับทางยูเครน นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับ ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ